มีซื้อสมุดใช่ไหม อ่ะเธอแคปไปลง TikTok เลย moment นี้อ่า
ไปไหม
อิง
พี่ฟ้ารู้ยังว่าเขาคิดมีแผนจะไปทำต้มยอดหมู
แรงเออโมเมนต์เออ
อ่าอ่าแคปไปลงเลยค่ะทุกคนแคปไปเลย
เอาเลยหนูเอาเลย เดี๋ยวไปเร็ว
อ๋อมีการห่วงมีการห่วง
ห่วงไม่อยากให้ไกลแบบนี้แม่เขาแบบห่วงมาก
สิ่งที่ยากที่สุดนะคือการปล่อยให้
โหน่าจะกรอบอร่อยนะ
อ่า น้องเกียวได้ถูกใช้อุ้ม
ให้พี่ฟ้าไปเช็คอินก่อน
เพราะว่าเขาเขาติดอิงฟ้ามาก
นะ
เออดูหน้าตาเขามองขวางอยู่นะคะคุณชาลอต
ติดมาก
น้องไม่อยากน้องติดแม่น้องติดแม่ค่ะ
อิงฟ้าเคยเล่าให้ฟังบอกว่า
น้องติดแม่โห
เขาไม่ไป
แล้วมองมองมองหางตาด้วยนะเมื่อกี้มองหางตาด้วย
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ไป บอกบอสซื้อกระเป๋าเพิ่ม โหลดใต้เครื่อง
ไปแล้วนะ
โหลดใต้เครื่องไป
น้องติดแม่มาก
ทำขึ้นมา ไม่ต้องไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวให้กินขนม
ไหนดูซิ
เดี๋ยวพี่ชาสวยนะลูก
ชาลอตไม่กัดลูก
ไม่ไม่ไม่น้องติดแม่มากเลย
โอ้